วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่อ่านจบแล้วมีความสุขได้เลยตอนนี้เลย เล่มนี้ค่ะ หนังสือชื่อเรื่องว่าสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขค่ะ ความสุขคืออะไร ความสุขหน้าตาแบบไหน ทำยังไงถึงจะมีความสุขได้แบบยั่งยืนนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีการพูดถึง แล้วก็ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความสุขได้ดีขึ้น ทำให้เราเข้าใจวิธีการที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขอย่างยั่งยืนได้มากขึ้นค่ะ หลักๆเลยหนังสือก็จะใช้ framework ของพีระมิด นะคะ สามเหลี่ยมอันนี้ที่ประกอบไปด้วยความสุขแบบ ด้านล่างสุดค่ะจะเป็นเซโรโทนิน ออกซิโทซิน แล้วก็โดพามีน ซึ่งเจ้า3อย่างนี้มันคือสารเคมีในสมองของเราใช่ไหมคะ ที่มีผลต่อความสุขของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีสารเคมีมีฮอร์โมนอีกหลายตัวที่มีผลต่อความสุขของเรา แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะยกหลักๆ3ตัวนี้ค่ะ โดยที่เซโรโทนินเนี่ยก็จะเป็นความสุขแบบ เรียกว่า เกี่ยวกับ สุขภาพร่างกายของเราละกัน ส่วนออกซิโทซินเนี่ยก็คือความสุขที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ relationship สุดท้ายโดพามีนคือความสุขที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ คือหนังสือเล่มเนี้ยก็จะทำให้เราเข้าใจว่าความสุขหรือฮอร์โมนหรือสารเคมีเหล่านั้นแต่ละประเภทเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันทำงานยังไงกับร่างกายแล้วก็สมองของเราจนก่อให้เกิดความสุขในแต่ละรูปแบบนะคะ คือหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินมาตลอดอะเนาะว่า การกิน การนอน การพักผ่อน การออกกำลังกาย มันคือพื้นฐานที่จำเป็นแล้วก็สำคัญกับชีวิตเราที่จะส่งผลต่อความสุขของเราใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจถึง reason ของมันที่มาที่ไปที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งมันก็จะเป็นความสุขในรูปแบบของเซโรโทนินค่ะ หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะคงเคยได้ยินเนาะว่าการที่เรามีความรัก การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เรารักเนี่ย มันก็ช่วยทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นการทำงานของความสุขแบบออกซิโทซินค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะ พูดถึงว่าทำไมเนาะสิ่งเหล่านั้นมันถึงมีความสำคัญ แล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวเอง ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของการมีความสุขในรูปแบบของความสัมพันธ์ได้มากขึ้น สุดท้ายหลายๆคนก็อาจจะคงเคยได้ยิน บางคนก็คงอาจจะเคยประสบพบเจอมาแล้วนะคะว่า ทำไมการที่เราประสบความสำเร็จถึงไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป การประสบความสำเร็จกับความสุขอะไรมาก่อนกัน การประสบความสำเร็จหรือการบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งมันทำให้เกิดความสุขแบบโดพามีนค่ะ แต่หนังสือก็ได้บอกไว้ว่าโดพามีนมันก็มีทั้งข้อดี แล้วมันก็มีdownside ที่ทำให้เราอาจจะมีอาการเสพติดโดพามีนได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเลยทำให้เราเกิดความสุขแบบที่มันไม่ยั่งยืน แต่หนังสือก็จะช่วยแนะนำค่ะว่า แล้วเราจะทำให้ความสุขแบบโดพามีนเนี่ยมันมีความยั่งยืนมากขึ้นได้ยังไง เราจะจัดการกับความสุขแบบโดพามีนนี้ ยังไง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนอกจากหนังสือเล่มนี้จะทำให้เราเข้าใจความสุขทั้ง3แบบแล้วนะคะ มันก็ทำให้เราเข้าใจตัวเองด้วยถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของที่มาที่ไปของความสุขเหล่านั้น เข้าใจความเป็นมนุษย์อะเนาะว่ามันก็จะมีความอัตโนมัติในเรื่องของการต้องการความสุขโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือหนังสือเล่มนี้ก็ได้แนะนำวิธีการจัดการความสุขในชีวิตในแต่ละแบบของพีระมิด ทั้งเซโรโทนินที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตใจนะคะ สุขภาพทั้งกายทั้งใจ ออกซิโทซิน ความสุขแบบที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ สุดท้ายโดพามีน ความสุขที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จ หนังสือเล่มนี้ก็จะมีการช่วยทำให้เรามองเห็นว่าเราจะควบคุม เราจะสร้าง และเราจะจัดการความสุขในแต่ละแบบยังไง เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มที่พลอยรู้สึกว่าพลอยอยากแนะนำให้ได้อ่านกันมากๆเลยนะคะ ด้วยเหตุผล2ข้อแบบเรียบง่ายมากๆเลยอะคือ ตอนที่พลอยอ่านเนี่ยพลอยรู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ละกัน มันคือแบบเราได้ความสุขเดี๋ยวนี้เลยอะ เรามองเห็นความสุขณตอนนี้เลย ความสุขณตอนที่กำลังอ่านหนังสือเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก แล้วมันไม่ใช่แค่แบบโมเมนต์เดียวแล้วแบบแวบแล้วมันหายไปอะไรเงี้ย แต่มันเป็น Impact ที่เกิดขึ้นในชีวิต แม้ว่าเนี่ยยังอ่านไม่จบนะคะ ยังเหลืออีกหน่อยๆนึง ใน part ของโดพามีน แต่เราก็รู้สึกว่าโมเมนต์ที่เราเกิดความสุข ตอนที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้ เฮ้ย มันยัง Impact มาเรื่อยๆ ในทุกๆวันของการใช้ชีวิต เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาให้เครื่องมือ แล้วพอหยิบเครื่องมือนี้มาใช้ละกัน ก็คือในหนังสือเนี่ยจะมีการตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็เป็น คือบางอันก็อาจจะไม่ได้เป็นการตั้งคำถามหรอก แต่ว่าพอเราอ่านไปแล้วเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญที่เป็นเครื่องมือที่เราหยิบมาก็คือการเขียนบันทึก หนังสือเล่มนี้พูดถึงการเขียนบันทึก 3 แบบเท่าที่พลอยจับได้แล้วก็เอามาใช้ ก็คืออันที่ 1 บันทึก เรื่องดีๆอ่ะบันทึกเรื่อง positive อ่ะ มันเป็นการถามตัวเอง ว่า วันนี้ถ้าให้เขียนเรื่อง 3 เรื่องอ่ะเรามีเรื่องสนุกอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในวันนี้ อันที่ 2 ก็คือบันทึกของความมีน้ำใจวันนี้เราได้มีน้ำใจ อะไรกับใครไปบ้าง ขอสัก3เรื่องอ่ะเรื่องนึงก็ได้ ถ้ามันยังน้อยมากอะเอาเรื่องนึงก็ได้ สุดท้ายคือ gratitude journal เนี่ยแหละค่ะ ว่าเฮ้ยเรา appreciate ในอะไร ในวันนี้ เรา appreciate ในใครในวันนี้เราอยากจะขอบคุณอะไรขอบคุณใครในวันนี้ เราอะ ไม่ได้ใช้วิธีการแบบ free writing ในการทำบันทึกนะคะ ตอนที่ อ่านหนังสือเล่มนี้ก็คือพอเจอแบบอ่านเจอว่าเฮ้ยเขาแนะนำการเขียนบันทึกแบบนี้อะไรเงี้ยพลอยก็เลยขมวดขึ้นมาเป็นบันทึกแบบง่ายๆ ก็คือแบบตอนที่อ่านเนี่ยยังใช้ post it เขียนแล้วก็แปะเอาไว้อยู่เลยอะว่าแบบวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาให้สอดคล้องกับ framework ของหนังสือค่ะว่า เรื่องของ health เนาะเรื่องของ relationship เรื่องของ achievement เนี่ยวันนี้มันมีเรื่องสนุกอะไรเกิดขึ้นบ้างในแต่ละอย่างนี้ เรื่อง health มีอะไรที่เราสนุกบ้างวันนี้ เรื่องของความสัมพันธ์มีอะไรที่สนุกบ้างวันนี้ เรื่องของการประสบความสำเร็จมีอะไรที่สนุกบ้างในวันนี้ เรื่องเล็กน้อยๆก็ได้นะคะ ก็เขียนเป็นแค่แบบ bullet แล้วในแต่ละ bullet นั้นน่ะ พลอยขอหนึ่งคำ จากตัวเอง ขอ adjective ขอคำวิเศษอะ เพื่อมาบ่งบอกถึงอารมณ์เนาะว่าเฮ้ยมันสนุกจริง ซึ่งเราก็จะใส่คำว่าแบบงู ว้าว เย่อะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อให้เรา remind ได้ว่าแบบ เรารู้สึกยังไงกับความสนุกที่เกิดขึ้นกับชีวิตในวันนี้เนาะ ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างเช่นแบบวันแรกที่ลองเขียนเนี่ยค่ะ วันนั้นเนี่ยก็ได้ออกกำลังกาย เราก็เลย แล้วก็เป็นการออกกำลังกายแบบ ปั่นจักรยานแบบเร็วอ่ะ เป็น rhythm cycling อะนะคะ ซึ่งพลอยไม่ได้ปั่นมาประมาณแบบ เดือนหนึ่ง one word ที่เราให้กับตัวเองก็คือ วู้ มันก็แบบเฮ้ยรู้สึกจำได้ถึงความสนุกที่เกิดขึ้นในตอนที่เราปั่นจักรยานนั้น อันที่สองเรื่องของ relationship ในวันนั้นก็คือได้แบบได้ออกไป ธุระกับคุณแม่ ก็แบบมันก็ถึงแม้ว่ามันจะร้อนมันจะอะไรอะไรเงี้ยแต่พอแบบได้กลับมานั่งเขียนบันทึกอะมันก็จะเป็น feel แบบ เยิบนะ เงี้ย แล้วเรื่องของโดพามีนก็คือ achievement ที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกได้ถึงโดพามีนที่มันทำให้เราใจฟูขึ้นมาก็คือ มันมีคอมเมนต์จากคนดูนี่แหละค่ะ จากชาวบุ๊กมาร์กนี่แหละที่แบบมาให้กำลังใจว่าแบบชอบมากเลยคลิปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทำอีก แค่เนี้ยคือแบบสิ่งที่เราใส่ลงไปในแบบ adjective ของวันนั้นก็คือ เราก็รู้สึกแบบ remind แล้วก็ รู้สึกได้ถึงความรู้สึกนะตอนที่ได้อ่านคอมเมนต์นั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบแค่ 2-3 คอมเมนต์นะ แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้อัดโดพามีนขึ้นมาใจฟูขึ้นมาเลย ทีนี้ในแต่ละเรื่องที่เราจดบันทึกไปในวันนั้นนะคะ เราก็จะต่อด้วย gratitude journal แค่แบบ 1 ประโยคสั้นๆ ไม่เอายาว ว่าเราอยากจะขอบคุณใครในเรื่องนั้นๆ อย่างเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับเซโรโทนิน การออกกำลังกาย การปั่นจักรยานของพลอยวันนั้น พลอยอยากจะขอบคุณตัวเองนี่แหละค่ะ ที่แบบพยายามให้เวลากับตัวเองได้ ลากตัวเองขึ้นไปบนจักรยานได้หลังจากที่แบบไม่ได้ปั่นมาแล้ว 4 สัปดาห์อะไรเงี้ย มันก็เป็นความภูมิใจที่เกิดขึ้นว่า ฉันทำลายความขี้เกียจของตัวเองได้อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณตัวเอง เนาะ ส่วนอันที่2ก็คือที่ได้ออกไปข้างนอกกับคุณแม่นะคะ ก็ขอบคุณหม่าม้านี่แหละ ว่าแบบได้ไปใช้เวลาได้ไปใช้ quality time ด้วยกันอะไรเงี้ย ไปแบบ กินข้าวพูดคุย ก็เป็นความสุขเล็กๆนะ สุดท้ายก็คือขอบคุณคนที่มาดูนี่แหละค่ะ ขอบคุณคนที่มาดูแล้วก็คนที่มาคอมเมนต์ ซึ่งอันเนี้ยมันก็แบบสำคัญมากๆสำหรับเรา เพราะว่า ถ้าด้วยตามข้อมูลที่หนังสือให้มาเนี่ย การที่เราใส่ appreciation เข้าไปในความสุขแบบโดพามีนน่ะ มันจะเริ่มทำให้ออกซิโทซินมันทำงาน มันเริ่มมีความแบบความรักความผูกพันเกิดขึ้น ความสุขแบบความรักความผูกพันความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ มันจะเริ่มเป็นความสุขที่ยั่งยืนแล้วก็ยาวนานกว่าโดพามีนขึ้นมา ดังนั้นเองพอเราแบบได้แบบรู้สึกซาบซึ้งใจได้รู้สึกขอบคุณกับคนที่มาดูเรามาคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรา extend ความรู้สึกแบบโดพามีนนั้นไปได้ยาวขึ้นอีกอะไรเงี้ย แล้วจนวันนี้ก็ยังรู้สึกอยู่นะ ในโมเมนต์ที่แบบเฮ้ยได้อ่านอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลละกันที่พลอยรู้สึกว่าพลอยอยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าถ้าพออ่านแล้วเราใช้เลยอ่ะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสนุกเกิดขึ้นเลย เรามีความสุขได้เลยทันที เลิศไหมเลิศเนาะ แล้วก็ พอพลอยเขียนบันทึกนี้นะคะ เพราะว่าอ่านก่อนนอนก็เลยได้เขียนตอนช่วงก่อนนอน แล้วก็พยายามทำตามอย่างที่หนังสือบอกก็คือว่าให้นึกถึงเรื่องสนุก เรื่องที่อยากจะขอบคุณ แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นสิ่งสุดท้ายของวัน แล้วมันก็จะทำให้เราแบบนอนได้ดีขึ้น มีความสุขในการนอนมากขึ้น ตื่นมาแบบสดชื่นมากขึ้นพลอยไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากเท่าไหร่นะในเรื่องของการนอน เพราะว่าเป็นคนนอนเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าตอนที่ตื่นมาเนี่ย ปกติพลอยจะเขียน morning page ตอนเช้าใช่ไหมคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งที่ได้เขียนลงไปใน morning page นี่แหละ ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันอย่างที่พลอยบอกไปในคลิปที่แล้วเราแบบรู้สึกว่าเรามีความเครียดสะสมเนาะ เรามีความกังวลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งเหล่านั้นนะมันก็ถูกถ่ายทอด ถูกเขียนลงไปใน morning page ที่ผ่านๆมาในช่วงเวลา ก่อนๆ แต่พอเริ่มทำ gratitude journal เริ่มทำ positive journal พวกเนี้ยค่ะ มันทำให้โทนของ morning page พลอยก็เปลี่ยนไป มันเป็นเรื่องแบบเราอยากจะขอบคุณชีวิตมากขึ้น เรา appreciate กับสิ่งที่เราเจอในวันนี้ในทุกๆวันมากขึ้น เรารู้สึกว่านั่นแหละ โทนที่ได้ออกมาใน morning page มันก็ดูแบบ positive มากขึ้น มี vibe ที่แบบมันเป็น good vibe มากขึ้น แต่ morning page ก็คือ morning page อะเนาะ เราก็ไม่ได้แบบต้องพยายามที่จะเขียนสิ่งที่ดีเท่านั้นอะไรเงี้ย วันใดที่ยังรู้สึกว่าแบบมีเรื่องหม่น มีเรื่องกังวล หรือว่ามีเรื่องที่มันเป็น negative เราก็จะเขียนลงไปอย่าง ซื่อสัตย์กับตัวเองเหมือนเดิม อ๋อ แล้วก็การที่ทำให้เรา รู้สึกว่าเรามีความสุขได้เลยเดี๋ยวนี้ เป็นเพราะว่า ถ้าก่อนนอนเราจะต้องมาเขียนเรื่องดีๆใช่ปะ ก่อนนอนเราต้องมาเขียนเรื่องสนุกเรื่องที่อยากขอบคุณ บันทึกของการมีน้ำใจอะไรบางอย่างกับใครบางคนในวันนี้อะไรเงี้ย เราก็จะพยายาม รู้ตัวในระหว่างวันว่า เฮ้ย วันนี้เรามีเรื่องสนุกหรือยัง วันนี้เรามีน้ำใจกับใครบ้างหรือยัง หรือว่าวันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะขอบคุณใครบ้างหรือยัง มันทำให้แบบ เราอยากจะทำเรื่องดีๆให้มันเกิดขึ้นระหว่างวันน่ะได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบความรู้สึกที่พลอยรู้สึกว่าแบบการอ่านหนังสือเล่มนี้มันทำให้เราได้มีความสุขเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ในชีวิต ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลแรกนะคะของการที่อยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ อีกเหตุผลหนึ่งที่แบบก็ง่ายๆเลยเหมือนกันก็คือมันทำให้เรารู้สึกสนุกกับชีวิตมากขึ้นอะคือเพราะว่าพอเราเข้าใจความสุขจากพีระมิดทั้ง3อันนี้นะคะ เราก็จะรู้ว่า แต่ละประเภทมันมีธรรมชาติของมันยังไง คืออย่างเซโรโทนินกับออกซิโทซินที่เป็นรากฐานของพีระมิด2ชั้นเนี้ยค่ะ คือมันเป็นความสุขแบบ B E ที่มันมีอยู่เป็นอยู่ มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันทำให้เรามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น มีความสนุกกับชีวิตมากขึ้นตรงที่ว่า เฮ้ย เราลอง aware ดูซิว่าสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะ มันคือความสนุกแล้วมันคือความสุขอะไร ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยมากๆ แต่เราลอง appreciate กับสิ่งที่มี ลอง appreciate กับปัจจุบัน ลองรู้สึกแบบขอบคุณและซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะ มันก็เริ่มทำให้เราแบบได้หันมามองในเรื่องแบบ positive เล็กๆน้อยๆในชีวิตได้มากขึ้น มันอาจจะเป็นเรื่องแค่แบบ วันนี้แม่ทำกับข้าวให้กิน หรือแบบกาแฟที่ชงวันนี้อร่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถหาได้บ่อยๆในทุกๆวัน เราก็จะเริ่มสนุกกับการมองหาสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้นอะไรอย่างงี้ ส่วนอีก part หนึ่งก็คือบนยอดพีระมิดเนี่ยค่ะ ก็คือความสุขแบบโดพามีน โดพามีนเนี่ยเป็นความสุขแบบ do ที่แปลว่าลงมือทำ คือถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้มาซึ่งความสุขนี้ ถ้าต้องการความสำเร็จแล้วไม่ลงมือทำมันเกิดขึ้นไม่ได้เนาะ ความสุขที่เกิดจากการทำเนี่ย มันควรจะเป็นความสุขจากการทำจริงๆ ไม่ใช่ความสุขจากผลลัพธ์ที่เราจะได้ ก็ลองทำตามหนังสือนะคะ ว่าลองเอา appreciation มาใส่ในโดพามีน โดยที่ไม่ได้ใส่ที่ผลลัพธ์นะ ใส่ที่ progress ของ process ที่เราทำ สมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราอยากจะเดินไปถึงตรงนี้ แต่ว่ามันมี milestone ที่ต้องไปในแต่ละจุดอะเราแค่รู้สึกยินดีที่เราได้มาถึงแต่ละจุด แค่เรารู้สึกแบบซาบซึ้งใจขอบคุณตัวเองขอบคุณใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้เราแบบได้มี progress ในการเดินไปในแต่ละจุด มันจะทำให้เราอะสนุกมากขึ้นกับการเดิน แล้วพอเราเริ่มมีความสุข เราเริ่มสนุกกับการเดินใช่ไหม ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแบบไหนอะการเรียนรู้มันเกิด พอการเรียนรู้มันเกิดแล้วเราได้เห็น การพัฒนาของตัวเราเอง เราก็จะเริ่มแบบมีความสุข เราเริ่มสนุก เราเริ่ม enjoy กับการเรียนรู้นั้นมากขึ้น สุดท้ายอะผลลัพธ์มัน turn ออกมาเป็นแบบไหนอะมันคืออีกเรื่องหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมความสุขของเราในวันนี้ได้เลยว่าแบบ เอ้ย ฉันอยากจะ enjoy กับสิ่งที่ฉันทำในวันนี้นะ แล้วก็การที่เราได้สนุกกับชีวิตมากขึ้นน่ะนะคะ จากการที่เราเข้าใจการทำงานของความสุขในแต่ละแบบเนี่ย เราเข้าใจมากขึ้นว่า เฮ้ย โดพามีนน่ะ มันจะออกมาเป็นช็อตๆนะ มันไม่ได้หลั่งออกมาได้ตลอด ดังนั้นเองเนี่ยการที่เรารู้สึกชอบให้มีโดพามีนไหลออกมา แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้มันอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยการแบบใส่ความผูกพัน ใส่ความ appreciate ลงไปในนั้นเนี่ย มันจะทำให้แบบความสุขอะมันแบบเป็นช็อตที่สั้นมาก เพราะฉะนั้นน่ะมันจะนำไปสู่การเสพติดโดพามีนค่ะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันติดโซเชียลฉันติดมือถืออะไรเงี้ย มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ มันเป็นส่วนหนึ่งจากการที่เรารู้สึกเสพติดโดพามีน คือตัวพลอยเองอะรู้สึกว่า ในช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่เราเครียด เพราะเราเฟล เพราะเราทำอะไรไม่สำเร็จ เราสังเกตตัวเองว่าเราจะติดโซเชียลหนักขึ้น เราจะเล่นมือถือโดยที่ไม่สนใจเวลามากขึ้น ในใจลึกๆอะ guilty นะ กับการแบบโหยใช้เวลาไปกับอะไรวะ แต่ก็ยังมือก็ยังถ่ายไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราอะรู้สึกว่าเราขาดโดพามีนในตอนนั้น แล้วการที่เราเล่นโซเชียลอะ มันทำให้เรามีโดพามีนแบบเล็กๆน้อยๆหลั่งออกมา นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ มันทำงานแบบนี้ แล้วเราก็เริ่มที่จะจัดการกับตัวเองได้มากขึ้น มันก็เลยสนุกกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นแบบเหตุผลหลักๆ2เรื่องเนาะที่อยากจะแนะนำให้ได้อ่านกัน ถ้าถามว่าแบบจะแนะนำให้ใครได้อ่าน คือแบบคำตอบมันจะกว้างมากว่าทุกคน มันดูเป็นเรื่องแบบพื้นฐานของชีวิตอะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้รู้ เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนพลอยอะไม่ได้แบบเข้าใจทั้งหมดอย่างที่หนังสือได้แบบ เล่ามา พอมันได้เข้าใจมากขึ้น เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อชีวิตจังเลยอะไรเงี้ย คือไม่ว่าคนที่แบบอาจจะมีความเครียดหรือมีความทุกข์อยู่นะตอนนี้ คุณอาจจะอ่านหนังสือแล้วเจอ เรื่องราวของความสุขความสนุกในชีวิตเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้น รวมไปถึงคนที่รู้สึกว่าแบบฉันแบบอยู่อย่างสงบแล้ว ไม่ต้องการออกจากคอมฟอร์ตโซนแล้ว อ่านเล่มนี้ชีวิตคุณอาจจะสนุกขึ้นในอีกแบบนึง คุณอาจจะรู้ว่า เอ้ย ฉันจะจัดการโดพามีนให้ชีวิตฉันมีความสุขขึ้น มีความสนุกขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเล่มนี้นะคะ สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุขเนี่ย เป็นเล่มที่แนะนำมากๆ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ใครยังแบบไม่รู้ว่าจะหยิบเล่มไหนมาอ่านอะไรเงี้ย ก็แนะนำเล่มนี้เนี่ย สิ่งที่พลอยได้คือดูได้จากบุ๊กมาร์คที่คั่นเอาไว้นะคะ เยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบจากการที่เราทำ annotating อ่ะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันช่วยให้พลอยได้อะไรจากหนังสือเล่มเนี้ย เพราะว่าเราได้ ทำงานไปร่วมกันกับหนังสือ เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือได้มีการตั้งคำถามที่ดี ให้เราได้ลองตอบตัวเองเราได้ตั้งคำถามอะไรบางอย่างกับหนังสือแล้วพยายามที่จะ หาคำตอบจากหนังสือนี่แหละ แล้วเราก็ได้เจออะไรบางอย่างที่เป็นความรู้ใหม่เกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เจอแฟกต์เจอข้อมูลความรู้ที่แบบคิดว่าเก็บเอาไปใช้ได้ในอนาคตอันใกล้ ได้เลยนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิดสามสุข แล้วจะทำให้คุณได้รู้สึกมีความสุขตอนนี้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ